ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม League of Legends ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ เช่น Grab ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โน หนึ่ง เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกไว้ด้วยนะ เอาละไปสนุกกันเลย ฮัลโหล วันจะเป็น Olaf นะครับ Olaf skin ใหม่ Infernal Olaf ดูท่าวับ ภูเขาไฟเหรอ โคตรเท่ อุ้ย เสียง auto มัน smooth ดี ชิง ชิง โอ้ย จะ trade เหรอ ก็มาเดอ๋อ อุ้ย สวยดีอย่างงี้ มันไม่มีแฟลช มันยกผมไปโดนไอ้เนี่ย ขวานนะ <laughs> โอ้ย มันอยากบวกว่ะ อาซันเต้ตอนนี้ โอ้ย เอาอีกละ การเล่นมันอินเวด มีโล่ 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 สวย อุ้ย ผมได้ double buff <laughs> คุ้มเลย ถ้าผมหกผมใส่ได้นะ มาเด เอา เอาลากไม่ไป <laughs> โอ้ย ไม่มีแฟลชไม่ใช่เหรอเราอ่ะ อุ้ยโอ้โห skill โล่มาไงวะเนี่ย เออการเรียนมาไง ไปก็ได้ไม่มีมานา เลือดมันดี โอ้มัน teleport รอรอตรงนี้ตรงนี้นี่ เรียบร้อย เซอร์ไพรส์ <laughs> โอลาฟ skin นี้ดูไปดูมาหน้าเหมือนออนเลยดูดิ <laughs> นึกว่าออน นี่เอาไปครึ่งหลอด โอ้ย เฮ้ยผมกดผิด จะกดโก้มันผมไปกดแฟลชเฉยเลย เอาเอา ทำอะไรเพื่อนอยากได้เพจเหรอ เฮ้ยตอนนี้มังกรไฟซะด้วยเข้ากับ skin ธีมผมมากเลย Infernal อ้าว อยากบวกมีคนอยากบวก เฮ้ย เรียบร้อยไพ่โดน อ๋ออันติไม่โดน โห โอเค เฮ้ยนี่นี่นี่แกงแพงมันเนียนอยู่ <laughs> ว้าว วิ่งไวซะด้วย โหมันแรงไปเปล่าวะ ไม่หรอกเอามูมูบาง <laughs> เล่น Full เอ พี เฮ้ยใครก็ได้มาช่วยหน่อยเดี๋ยว โอ้โห โคตรแรง What เอาดิ อ้าว <laughs> สวัสดี โอ้ บารอนได้เนี่ย คิว อี คูลดาวประมาณวิเดียวอ่ะ หวะ โอ้โห โอ้โหแรงเกิน ไม่ไหววะ โอ้ย เอาเอา เอล โอ้โห โอ้เข้าเนื้อเต็มๆ ฮ่าฮ่าไม่ตาย เอาเพื่อน สวย โอ้โน <laughs> เฮ้ยมังกรมังกรตัวที่สี่มังกรตัวที่สี่ ถอยดิ เอา อาเรน โอ้ เฮ้ยเอามูมูเข้าไปแล้ว โอ้ <laughs> หายไปเลยวะ แล้วก็โดนจินยิงนัดเดียวตาย บังบังบังให้มันหน่อย ตายเองมันเนี่ย ไปการเล่น ไปทีเดียว โอ้ <laughs> อะไรวะเนี่ย เอา โอเค ตัวอะไรอะ เอ้าเฮ้ย ผมนึกว่ามันยืนหลุดจริงนะเนี่ยแม่งยืนล่อ สองร้อยคิวจัดเลยเอาแม่งหลุดจริง <laughs> นึกว่ามันยืนล่อ สวยดักคนหลงได้หนึ่ง ใจเย็นใจเย็น โอ้ โอ้โหถังเดียวเวอร์จัด damage แม่งน่าเกลียดอะ late game ถอยเลย เอา มีออเดอร์อุ้ยตันสวยมาก โอเค โอ้โห หมดปะหมดปะ ไม่ได้วะ การเล่นแม่ง face check แบบไม่กลัวอะไรเลยอะ อย่าขยับเออ เฮ้ยมูมู โอ้โหมูมูโยนละช็อตเนี้ย เข้าไปคนเดียวเลยอะปล่อยเลยบาลอน มูมูออกซอนย่าน่าจะดีกว่านะมันออกอะไรวะสตอมเซิร์กโอ้โห กะจะ all in เลยเหรอวะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห <laughs> damage มันแรงจังวะโอลาวอะ จบได้จบได้จบได้ แม่งโคตรเดือดเกมนี้ฆ่ากันไปร้อยกว่าตัวระวังแก๊งแพง โอ้กลางไปเลยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> แค้นจัดอะบอกเลยจังหวะเนี้ย <laughs> แฟดใส่ จีจี